ขอเข้าดูการเปลี่ยนแปลงของซีซั่น3หน่อยแล้วกันนะครับ นี่ขุนพลตัวใหม่ ประลองคลาสสิก อ๋อ 6กองพล โอเค แผนที่ใหม่นะครับ ภาพก็ให้สุนเกียรติแล้วกัน อันนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ 27 นะครับ เข้ามาดูเฉยๆนะ
In 189 AD, Emperor Ling of Han died.
ไตเติ้ลเดิมนะครับ รู้สึกจะเป็นไตเติ้ลเดิม
Riots and slaughter swept across Luoyang,
<laughs> ไตเติ้ลเดิม
and eventually the whole country.
โอเค กด2ครั้งก็ผ่านนะครับ ยืนยันนะครับ โอเค มีอะไรมั่งไหม เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น
Heed the will of the citizens,
06
foster talent, and the kingdom
ก็ใครอยากได้ก็เติมนะครับ
shall flourish.
แต่มันจะไม่สะสมกับไอ้นี่นะ โอ้ อ๋อ ถ้ายังไม่ซื้อซีซั่น2มันก็ยังมีให้ซื้ออยู่นะเนี่ย เห็นไหม แล้วก็มาซีซั่น3เลยนะครับ แล้วก็แผนสะสม โอเค ได้มา1ตัวนะครับ อ๋อ หยก100นะครับ โอเค รับ
In this ever-changing world, I'll be the one to maintain stability.
แล้วครับ โอ้ย อะไรขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย คนกดได้ขุนพล บึ้มเลยอ่ะ โอเค พอรับจดหมายเสร็จก็จะมีภารกิจขึ้นมา โอเค บวกขุนพลรับไปครับ <coughs> เหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีของนะ ID นี้ก็เป็น ID ไว้เปิดการ์ดเล่นนะครับ โอเค มาสุ่มกันเลย โอ้ ฟรี ฟรี ฟรีนะครับ นี่ นี่ฟรี1ครั้งนะ ฟรี1ครั้งได้กี่ตัวครับ โอ้ จูกัดเหลียงเหรอ เราก็อยากจะได้จูกัดเหลียงเลยนะ เอาจริงๆนะ เราก็ไม่อยากได้ตัวอื่นเลยนะ จริง อ่ะ จูกัดเหลียงมาหน่อยเร็ว ฮึบ
I still dream of the songs and dances beside
โอ้โห ชัวบุกีครับ เฮ้ย แต่ชัวบุกีฮิวแรงนะ สกิลเขาอ่ะ เดี๋ยวต้องลองนะครับ อันนี้นะ อันนี้ต้องเสียเงินซื้อนะ ตัวนี้ นี่ก็ฟรีครับ ฟรีเปิดไปเลยครับ โอ้โห ยับครับ อันนี้ได้ประมาณกี่ครั้งเนี่ย ไม่แน่ใจนะ มีกี่ตัว ขุนพล S3 นะครับ โอ้ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ
Ultimate Warrior fights without
กวนอินผิง โอ้โห ลูกสาว oonwo เหรอ แม่จุดขายเขาเลยนะเนี่ย <laughs> ทำตัวละครมาแบบ นะ
For the good of the citizens, we must root out all corruption.
คมๆทั้งนั้นเลย ไม่ผิดหวังนะครับตัวละครระดับดั้งนะทำมาคมๆเลยเอ้ย นี่ เล่าเซียน เล่าเซียนนี้บางคนมองว่าเขาแบบ ด้อยค่าร้อยด้อยปัญญานะแต่เล่าเซียนนี้ ถ้าวิเคราะห์ดีๆว่ามันเก่งอยู่นะ มันคุมจูกัดเหลียงได้อะแล้วมันก็คุมความขัดแย้งในแคว้นได้อะ ผมว่าน่าจะเก่งอยู่แหละแต่ว่าในเกมมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคเปิดไปครับฟรี ฟรีหนึ่งครั้งเหรอโอ้โห ฟรีหนึ่งครั้งเองนะครับ <laughs> ผม วะเพราะว่าไอ้นั่น เพราะว่าไม่ได้มีแคนอยู่นะครับ เป็นแบบว่าสร้างเมืองให้เวล10เฉยๆแล้วก็ตามมีตามเกิดครับ <laughs> เปิดเอาการ์ด <laughs> เหลือ700นะครับดูว่าสามารถทำ อะไรได้มั่ง skill ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะตัวนี้ อ๋อ มีเรื่องราวนะครับ <coughs> แลกตำรายุทธนะเราดูที่เราแลกตัวไหนได้มั่งโอ้โห ต้องการเยอะเลยอ่ะไม่มี เตียวโป้ <laughs> แม่จะได้ skill ดีๆอยู่แล้วขาดเตียวโป้นะแต่ว่ามันหายากอยู่นะ อันนี้ก็ต้องเสียขุนพลไปเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูนะเอ้ยกวนอูกับฮันหยงเหรอสุราอุ้มฆ่าคน เสียกวนอูเลยนะ ประเด็นมันคือเสียกวนอูอ่ะ คือ skill มันก็ดีอ่ะแต่ว่าเราสูญเสียขุนพลมันก็ยังไงอยู่นะ <laughs> ไม่มีตัวเล่นนะ โอ้ยโหดทั้งนั้นเลย โอ้โห โอ้โห หนักๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ยนี่มาแล้วเนี่ยรูปแบบค่ายกลเนี่ยค่ายจันทร์ มาสักที ขุนพลธนูดั้ง7 3ตัว เดี๋ยว3ตัวเลยเหรอขอเช็คก่อนนะ เฮ้ยมันจะเอาตัวไหนไปวะ เนี่ยก็ต้องวัดใจอีกแล้วถ้าจะ3ตัวก็เอา3ตัวล่างไปนะเอามา <laughs> ขอวัดใจกันหน่อยเลย นะ นี่ ค่ายจันนี่เอามาใส่ของเบ้งนะครับ แรกอุ้ยนี่มันให้กดใส่นะ โอเค แฮโอเอียนมา แล้วก็แม่นางมาโอ้ยโอ้ยืนยันเนาะยืนยัน ขอโทษที เอ้ยกดเข้ามาโอเค ขอเช็คก่อนนะ ขอเช็ค skill ก่อน จริงๆลนแล้วเนี่ย แลกได้นะ โอเค เดี๋ยว แฮลเอียดเราไม่เอาแล้วหนึ่งนะ แล้วก็ธนูตัวต่อมาก็คือตัวนี้ ดู skill เขาก่อนนะ
I'll lead the mightiest army and thwart all attempts to overthrow.
ครับ แบก ธนูขี่ม้าไม่เอาก็ได้นะโอ้ตัวนี้ไม่เอานะ ตัวนี้ล่ะ
We shall bring prosperity to the land.
กังตัง เอาตัวนี้ก็ไม่เอา โอเค จบ เฮ้ย เดี๋ยวดูชูบกี้ก่อน เราแลก skill ไปยัง
This song is for you,
ชูบกี้แลกไปแล้วนะ
only.
เออว่ะ ชูบกี้แลกไปแล้ว กังตังนี่คืออะไรอ่ะ
Rest assured, my lord.
เอาชูบกี้แล้วก็ ลองฮกแล้วกัน อัน นี้มัน
We must act fast if we are to win.
ชนะแข็งแกร่งเหรอ อ่ะ ตัวนี้ก็บินไปแล้วกันครับ โอเค ตัดสินใจยากอยู่นะบางครั้ง มา นี่ค่ายจานนี่ขงเบ้งได้ใช้แล้วครับ แต่มีขงเบ้งหรือเปล่า ไม่มี <laughs> ดูก่อนนะ จำไม่ได้ว่ามีตัวอะไรมั่ง โอเค ชูบกี้ไปเลยครับ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวแดงๆนั่น โอเค สวย นี่ป้าเขาให้ แรกครับ อ๋อ ฟับเขาให้ แรกเลยนะ ต้องมาเรียนอีกนะ ดูก่อนว่ามีอะไร เราไม่มี ไม่มีขงเบ้งนะ แต่ว่ามีนี่ มีซุมาอี้แล้วก็จิวยี่แล้วนะ ไอดีนี่นะ ก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะ แบบว่าเราจะเล่นกับเพื่อนเนี่ย แบบว่า ไม่อยากย้ายเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ย คืออยากจะไปเซิร์ฟกับเพื่อนก็คือเข้าไปเลยครับ เข้าไปแล้วก็สร้าง ID ไว้เลยนะ โอเค เฮ้ย ขุนพลม้าดั้ง ค่ายรถ โอ้ย โอ้โห อย่างนี้แลกไม่ได้ครับ 3ตัวครับ 3ตัว อย่างนี้ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม แลกไม่ได้ ผ่าน ตัวนี้ โอ้ย ไม่ได้ครับ โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห นี่ก็ไม่ได้นะครับ ยับเลย โอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาอันนี้กัน แล้วกันนะ โอเค รับมาก่อนนะครับ แล้วก็ลีกก็มีแค่เตือนกติกานะครับ เบอร์กระตุกกระตุก โอเค เติมเงิน เย้ เติมเงิน ไม่เติมหรอก ไอ้บ้า ทางที่ดีก็ไม่ต้องเติมนะครับ <laughs> อันนี้ก็มีของฟรีอยู่นะ รูปลักษณ์ โอเค นี่ มีของฟรีอยู่ ใช้เลยครับ ก็ไปเสร็จก็ไม่มีอะไรมากนะ น่าจะเหมือนเดิม โอ้ย เดี๋ยวนี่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 ขุนพลเรา
I shall devote everything my land has.
เนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะ เขาบอก <coughs> เอาขุนพลหลักก็คือมี จิวยี่แล้วก็ซูมาอี้นะครับ หลักเลยนะแล้ว oonwo อยู่ไหนอ่ะ ไม่มี oonwo เหรออ๋อนี่ oonwo นะครับโอเค ตาฝ้าตาฟางนะครับช่วงนี้ จัดมาก่อนเลยครับ อันดับแรกก็ซูมาอี้ครับ
In the game of strategy,
ตัวที่2นี่เน้นเป็น
you are no match for me.
ตัวเวล น้อยก็ได้นะเอาเป็นไคเดีย นายท่านนายท่านอยู่ไหนครับนายท่าน อัญเชิญหน่อยครับนายท่านอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวเจอแล้วนายท่านเวล1เฉย เลย
The heavens guide me.
โอเคเข้ามาที่นายท่าน
I
ครับ
shall be the savior of this nation in crisis.
เฮ้ยไม่ให้นายท่านมาเหรอ อ๋อมันมีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมนายท่านก็จะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ เป็นเท่าไหร่ เป็นนายท่าน เลเวล2ดาวแล้วกัน <laughs> มาเมืองครับอัพเมืองไปก่อนเลยครับ เล่นชิวๆครับอัพได้สองครั้งนะ โอเค ป้าบก็ให้เข้ามาที่ทหารครับอัพค่ายก่อนเลย เกณฑ์พลก่อนครับลืมเลย โอเค เกณฑ์พลสำรองให้เร็วครับนี่ดูนี่มาที่สนามต่อสู้ ไม่ได้เอาตัวนี้ เฮ้ยเอาตัวไหนก็ได้อะเลโป้มา นี่นะครับอันสุดท้ายนะ อีแปะพลสำรอง600เองอ่ะโอ้โหลิโป้ได้ให้น้อยมาก นี่เอาตัวนี้แล้วกันลองดูครับ อ่ะพลสำรอง 1,000 ก็ยังถูถ่ายนะโอเค ก็ใส่ไปนะมันชนะอยู่แล้วมั้ง
Understood.
ลองดูนะถ้าที่ผมคิดคือถ้าเราชนะมาแล้วมันก็ชนะอยู่แล้วนะ ไอ้พูดโคตรเอาแต่ใจเลย ล้มเหลวไอ้บ้าเอ้ยเห็นไหมมันยังไม่ชนะนะปล่อยไปก่อน <laughs> เล่นระดับอ่อนๆไปก่อนนะแบบนี้ สมมุติฐานมั่วมากเลยนะ โอเค
Understood.
เออ อ่ะ oonwo เข้ามาดูที่ จะสู้ได้ไหม
I'll walk through hell and back without hesitation.
ชนะนะครับโอเค เก็บคนมาก่อนเลยตอนนี้ต้องการทหารนะครับ แรกๆก็บันๆหน่อย โอเคหมดแล้วนะขุนพลนะครับ
I shall be the savior of this nation in crisis.
นี่ นายท่านนี่เก่งเรื่องรัฐเหรอ จะเอายังไงดีกับนายท่านเนี่ยแต่เขาก็เดฟเก่งนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยบวกแล้วกันดูหน้างานก่อนกดสามเหลี่ยมนะครับดูพื้นที่นะครับ แรกๆก็ตีเวลบุกเวล1ไปก่อนเลย โอเค ตีแล้วกลับเมืองนะอ๋อไม่มีทหารไอ้บ้า รีบจนลนทหารมา ไม่มีทหารบุกครับบุก
Troops, full on assault.
นี่รับภารกิจรับนะครับ ยึดดินแดน3แห่งนะครับโอเคน่าจะได้อยู่มาภารกิจที่2มาแล้วก็คือขุนพลตัวที่2ก็จะเป็น จะต้องมี3ทัพ
Together,
หลักนะเพื่อแบบว่าให้
we shall
ขุนพลเรามา
Plans must be followed to the letter.
คล้ายๆว่า
Same goes for command.
มาไอ้เนี่ยมา survey ก่อนอะเดี๋ยวค่อยๆรวมพลกันนะเวลาเราเวลเยอะๆนะครับ ก็จะเอามาแบบนี้ก่อน โอเคนี่นะเอาหญิงโกยมา
We must draft our plan meticulously.
ด้วยอ่ะโอเค พอยึดเสร็จแล้วก็ เอ้ยสร้างไม่ได้ต้องฝึกฝนนะครับ ส่งไปเลยนะฝึกยับยับนะครับ
Unquestionably.
แล้วก็ไอ้นี่ก็บุกนะครับ ตัวใหม่นี่บุกไป บุกแล้วกลับเมืองนะครับ เฮ้ยมันทำไมมันหายโอเคนี่เหมือนเดิมละ
Unquestionably.
<coughs> ช่วงแรกนี้อาจจะต้องแบบว่าเตรียมเวลาเฉพาะตัวมานั่งกดหน่อยนะเพราะว่าประมาณสัก30นาทีอย่างเงี้ยเพราะมันต้องกดตลอดนะดูดิ
To war!
มีเวล3แล้วนะครับนี่ก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะเอ้ามันชอบกดมั่วเราอ่ะซูมาอี้มา เลเวลเท่าไหร่แล้วเลเวล3นี่ก็ไม่ต่างกันนี่นะ
Absolutely.
บุกไหมครับโอ้โหพักอีก เหนื่อยใจเลยต้องพักอีกนะ ต้องปั่นให้ขึ้นเลเวลสักเลเวล10นะ เพื่อจะได้เปิดช่อง
Together. It's only by making a name for yourself that
skill ที่ 2เล เวล 5นี่ไหมเปิดช่อง skill ที่2นะครับ มาดู skill นะ ลืมดูเลยมันไม่มีค่าแต้มยุทธให้นะครับควรจะเก็บเนี่ยพวกขุนพลตัวนี้มาเยอะๆนะเนี่ย แรกๆนะไอ้ก่อนจบซีซั่นอ่ะควรจะสะสมขุนพลเขียวขุนพลอะไรที่เอามาย่อยเยอะๆหน่อย โอเค ติดของดินแดน3แห่งครับ ตอนนี้เลเวล4แล้วครับขอเลเวล5ไป บุกเลเวล0ไปก่อน บุกเลเวล0จะเร็วกว่าครับช่วงแรกๆนะมีค่าป้องกันเหมือนเดิมนะนี่ที่ทำไมต้องเตรียมเวลาเล่น
Troops, full on assault.
บ่อยๆเพราะว่าตัวนี้นะครับ นี่ ขั้นมือใหม่นะ8แต้มนะแต่ถ้า8แต้มคือการเดินทัพ
Together,
8 แต้มนะ
we shall unite the land.
ถ้าเป็นปกติจะใช้15แต้มนะครับโอเคตีแตกไปแล้วนะ ซีซั่น3ครับนี่ได้รางวัลแล้วอีกทีก็ได้200หยกนะ เบื่อเปิดตัวไหนได้บ้างเนี่ย โอ้ยเอ้ยจะเอา200หยกอ่ะเขาต้องการขุนพลเท่าไหร่นะเอ้ยเราพอดีเลยเรากดได้ครั้งนึงอ่ะ เนี่ยเรากดตัวนี้ได้ครั้งนึงอ่ะ200หยก โอเค รับของรางวัลมาครับ800แล้ว มาปิดคลิปด้วยการเปิดนั่นแหละ <laughs> วันนี้ต้องปิดคลิปด้วยการเปิดนะครับ200หยกนะอิทธิพลมาครับเอ้าตัวนี้มันชอบหายอ่ะทำไมอ่ะ บุกเวล2ได้ไหม บุกเวล2น่าจะเจ็บนะน่าจะเจ็บอ่ะจริงๆ ดินแดนไปก่อนครับ มาดูในเมืองบ้าง
Unquestionably.
สร้างทัพที่3ได้หรือยัง ต้องเร่งสร้างกองทัพก่อนนะ ขาดอีกนิดนึงนะครับ ขาดอีก 1,600 นะโอเค อีก 2,000 นะประมาณนี้ <coughs> เพี้ยเขาให้ อันนี้เป็น ID รองนะครับ แบบว่าผมเล่นคู่กันกับเซิร์ฟ
Even the wind
50 นะ
shall heed my command.
แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นแบบจริงจัง คือผมเล่นประมาณว่าให้ มาเปิดการ์ดตลอดนะครับ ไม่เหมือน ID รองตัวอื่นที่แบบไว้เปิดการ์ดอย่างเดียวนี่คือเปิดการ์ดแล้วก็สร้างให้ถึงเลเวล10นะครับ สร้างเมืองให้ถึงเลเวล10เพราะว่า ตอนปิดซีซั่นอ่ะ มันจะได้ของรางวัลเยอะนะครับ มันจะได้ของรางวัลเยอะกว่าที่ไม่ได้สร้างเมืองเลยนะ แต่จะให้ไปสร้างเมืองทุก ID คงไม่ไหวนะ เหนื่อยนะ <laughs> จริงๆ มันเหนื่อยมากอ่ะเวลาเราเล่นหลาย ID แล้วเราไม่ค่อยมีเวลานะครับ
Troops, full on assault.
อิทธิพลถึงเท่าไหร่นะเช็คก่อนครับ โอเค เฮ้ยแต่ถ้าเรายังไม่เล่นซีซั่น2มันก็ควบกันได้นี่อย่างนี้ใช่ไหม อิทธิพล100นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้60นะครับ
Together,
แป๊บเดียวแป๊บ เดียวนะ 70แล้ว
we shall unite the land.
โอเค ขุนพล level up ครับ ไอ้พวกนี้ทำไม
A general must be quiet,
level up ก่อนเจ้านายปะ ขุนพลช้างเหมือนเดิมครับเน้นความเร็วอย่างเดียวนะขุนพลช้าง
maintaining secrecy, yet upright
สำหรับผม นะ
and just, maintaining order.
<laughs> โอเค speed อย่างเดียวนะ ครับ
I shall be the savior of this nation in crisis.
ส่วนตัวนี้ก็ นายท่านนี้ก็น่าจะเล่นยาวๆนะนายท่านอ่ะ งั้นเอารัดไปแล้วกัน จะได้แบบว่าบริหารดีๆหน่อยนะครับ เพราะมีค่าบริหารด้วย ยังไม่เปิดนะครับ โอเค นี่ป้ายคำสั่งล้นนะครับตอนนี้จิวยี่มาแล้ว บุกครับจิวยี่ ขอสวยๆนะ
Unquestionably.
จะได้เวล5แล้ว
Unquestionably.
ทรัพยากรน่าจะพอแล้วนะ เอ้ยยังไม่พออ่ะมันไม่ขึ้นมา ไม้แร่หิน ไม้แร่หินเหรอ ไม้แร่หิน แลกได้ยัง
All according to plan.
แลกไม่ได้นะครับ ต้องอัพก่อน ซื้อได้ไหม โอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้นะ อ่ะ 80 แล้วครับ โอ้โห อดทนนิดนึงนะ โอ้ย นานเหลือเกินนะ จะถึง100แล้ว 80 แล้ว ทีละ10เองอะ ปวดหัวเลย แต่ว่าได้ไข่จันมานะ แต่ว่า <laughs> ได้มา เอ้ย เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนนะ ป้าบก็ให้นะครับ นี่ เรียนก่อนเลย เตรียมมา พอดีเตรียมมา ไม่ต้องห่วง นี่ ป้าบ ป้าบ เสร็จ <laughs> ยืนยันไหมครับ นี่ คายจัน skill แรกนะครับ skill ที่ต้องแลกมาแบบนี้ skill แรกไปไหนแล้ว โอ้ นี่ไง ค่ายจันนะครับ โอ้ย buff อ่ะ สุดจริง สุดจริง เดี๋ยวเจอกัน ใส่ให้โจโฉไปนะครับ เอ้ย ให้ชูมาอี้ ลนซะแบบจำชื่อผิดแล้วเนี่ย ตอนนี้พักอยู่นะครับ ซูเปอร์อีเดินทางได้ละ บุกไปครับ น่าจะถึงเลเวล5เฮ้ย เขาถึงเลเวล5แล้วอ่ะใช่ไหม นี่ลืมดูเลย
The truth of the world.
มา ใส่ ค่ายจันให้เลย
The wind writes history.
เพราะว่าไม่มีของเบ้งก็เอาซูมาอี้เป็นของเบ้งไปเลยแล้วกัน นี่ ปาบก็ให้ นายท่านใส่อะไรครับ
In this ever-changing world, I'll be the one to maintain stability.
นาย ท่าน สายบัญชาการ นายท่านนี้ต้อง ใส่แบกศึกไหม <laughs> ใส่อะไรก็ได้ชิวๆนะครับ สะท้อนไปหน่อย โอเค ชิวๆนะ ตัวสีม่วงชิวๆไปก่อนนะครับ อย่าไปเครียดนะ เดี๋ยวมันจะฟอร์มทีมกันทีหลังนะครับ โอเค ซูมาอี้ไป
Absolutely.
ซูมาอี้ไปแล้วก็มี
I shall be steadfast,
โอ้ยังไม่อัพอ่ะ
strong.
รอก่อนแล้วกัน มีเวลา 24 ชั่วโมงครับ
Together, we shall unite the land.
ถูกแล้ว 24 ชั่วโมงนะ บุกไปเลย
I vow to crush all opposition.
ในอาณาเขตไม่ต้องรอรับเวลานะครับ นี่ บุกแบบด่วนๆเลยครับ ตัวนี้ต้องได้แล้ว 100 มา ฉันจะปิดคลิปแล้ว นานแล้วเนี่ย <coughs> PL ให้
All according to plan.
สวยมาครับ ซีซั่น3 มาแล้ว 200 หยก โอเค มาสักที <coughs> อันนี้ไม่น่าลองนะ อันนี้มันแพงนะครับ 395 นะ ต่อ1ครั้งนะ ถือว่าถ้าดวงคุณไม่มีหรือหยกคุณไม่เหลือนะ อย่าไปเอาเลย <laughs> โอเค นี่ครับ เอาละมา ขอดูก่อนนะ อุ้ย อันนี้ก็โจ
If the ways of old prove ineffectual,
หยอย โจหยอยนี่แม่ง
we might as well change our course.
เด็กฉลาด <laughs> แต่ว่าเกมก็อีกเรื่องนึงกับซีรีส์นะ โอเค บุก อึ๊บ โอ้โห งอกกไทย เบงฮิล ต้องมีอีก 900 นะ ถึงจะได้ตัวดั้งแบบ 100% นะ คือเปิด2ครั้งนะ น่าเสียดายนะ